สวัสดีครับบอส อ้าวสวัสดี ลูกน้องของข้า อ้าวผมมีอะไรช่วยไหมครับผมภารกิจนี้คืออะไรบ้างครับผม อ่าภารกิจนี้ภารกิจของเจ้าก็คือ ให้ไปปล้นที่ไหนก็ได้สักที่หนึ่ง เออเดี๋ยวก่อนนะครับผมอืม เมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมาครับผมแค่เช็คเฉยๆโอเคโอเค แล้วก็ไปที่เอ่อ Black Market นะมันจะมีตัวหนังสือสีแดงขอบขอบสีดำอยู่หลังสถานีตำรวจอ่ะ อ๋อ อันแล้วจะไปทำเพื่ออะไรครับ ที่นั่นอ่ะมันจะมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรการเทรดอ่ะการแลกไอเทมของที่มีค่า ให้ได้กลายเป็นเงินสดโอ้ดีดีดีครับผม ดีครับโอ้อันนี้ก็ดีเลยครับผม แป๊บนึงนะ ก็แล้วแต่ไอแต่ละไอเทมก็จะมีการแลกเอ่อเป็นเงินสดไม่เหมือนกันนะ ครับผมแล้วก็ แล้วก็ อ่าให้ไปที่อ่าทางทิศเหนือของพี่นะ ไอ เอ็น เอ็น อ่ะมันจะเป็นอาวุธมันจะเป็นร้านค้าอาวุธชั้นสูงมีเกราะเพชรด้วย มี Gatling มี sniper เอ แปดสอง Barrett อะไรแบบนี้มีคาก็แปดด้วย เฮ้ยแบบนี้ก็ดีเลยครับผม แต่ว่านะแต่ว่าอย่าไปร้านผิดร้านล่ะ มันจะมีสองฝ่ายฝ่ายตำรวจและฝ่ายนักเลงเข้าใจไหม ครับผมผมเข้าใจครับ ไปคิดแป๊บนึงครับผมแหมเดี๋ยวมีคนมา แล้วก็สังหารตำรวจหนึ่งคน แล้วกลับมาหาข้า ข้า โอ้ย <laughs> โอ้ย ลืมลืมเอาสคริปต์มานะ โอ้ไม่เป็นไรครับผม แล้วกลับมาหาข้าถือว่าภารกิจนี้สำเร็จนะ ครับผม ผมทำเพื่อบอสครับ โอเค สงสัยไม่ได้ลงนานด้วยแหละ ลืมใส่สคริปต์นู่น <coughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับนาทูตเกมมิ่งครับผมยินดีต้อนรับสู่เกม Jail Break นะครับตอนที่สิบแล้วนะครับก็เป็นตอนจบแล้วนะครับ แหม ถ้าคนไหนอยากอยากให้อ่า มีจากซีซั่นสองผมกดไลค์ครับผมกดไลค์สัก อืมสักเท่าไหร่สักสิบไลค์แล้วกันหาถึงสิบไลค์มีซีซั่นสองอย่างแน่นอน
ว้าว
อืมกดสักสิบไลค์ผม หากถึงสิบไลค์เมื่อไหร่ครับผมมีแน่นอนซีซั่นสอง ก่อนอื่นนี่ลงแป๊บนึงโอ้ภารกิจผมก็ ภารกิจผมก็ impossible เหลือเกินนะครับ แต่คุณอาจจะมึนๆหน่อยนะครับ มึนเลยทีเดียว โอ้ อุ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเค อึ๊บ ออกก่อน ออกก่อน ออกไม่ได้ ออกไม่ได้มันแคบ โอเคครับ โอเค <coughs> ให้ปล้นที่ไหนก็ได้เหรอ อืม ระแวงตำรวจจังเลย ไปกัน อืม เราจะปล้นที่ไหนได้อ่ะ ที่โรงพยาบาลก็กลัวตำรวจจับดิ อ่ะ ไม่อยากไปตามเพื่อนอ่ะ กลัวพาเพื่อนไปเข้าคุก แบบนี้มันต้องแอบนะครับ ต้องเพื่อนนำก่อนนะครับผม เพื่อนจะได้แตกก่อนนะครับ อืม รู้สึกวังเวงจัง อืม ตอนนี้ก็ ฟ้าครึ้มแล้วนะครับผม ฟ้าร้องฟ้าครึ้มแล้วนะครับ แม่ เฮ้ย มันปล้นได้ ไม่นะ ขออยู่ที่นี่ก่อน เดี๋ยวถ้าตำรวจมาเดี๋ยวค่อยแอบ แป๊บนึงนะ ปล้นสักที่หนึ่งเลยเหรอเนี่ย โอเค ปล้นที่ไหนก็ได้ใช่ไหมเนี่ย แล้วนี่คืออะไรเนี่ย สวิตช์ นี่อะไร ปุ่มคีย์บอร์ด อะไรเนี่ย อ๋อ มันเป็นแผงควบคุม redstone นี่นะ โห เกมนี้ก็แบบไม่เหมือน Minecraft เลยนะเนี่ย Blockman Go เนี่ย Blockman Go ก็ไม่เหมือน Minecraft นะ บางทีก็เหมือนบ้าง บางอันก็ไม่เหมือนนะครับ อันนี้ไว้กับไฟฟ้า อือฮึ แล้วก็สวิตช์ รอก่อนนะครับ เดี๋ยวเผื่อมีคุณตำรวจมานี่ เดี๋ยวยุ่งเอานะครับ อืม อึ๊บ อืม ปล้นที่ไหนก็ได้เหรอ เอฟ อืม แอบปั๊บ แล้วก็ได้ ตังปุ๊บหนึ่งทอง เอช พี ด้วย อืม ดี ยาโพชั่น เพิ่มเลือดทันที โอเค ปล้นสักที่หนึ่งก็ยังดีครับผม ต่อไปแล้วก็ไปที่ Black Market นะครับ อืม ต้องอ้อมอีก อีกนานอ่ะ อืม แต่ระแวงแฮะ รู้สึกแบบไอทาง ไอทางทิศเหนือมันก็จะระแวงหน่อยครับผม เผื่อมีคุณตำรวจมาแอบส่องนะครับ เดี๋ยวมาปาระเบิดใส่นี่ไม่ไหวเลยนะครับ ต้องทำภารกิจใหม่เลย โอ้ย จะว่าไปอาหารผมก็จะหมดแล้ว ไปปล้นที่ร้านแล้วกันนะครับ ร้านนี้ไม่ค่อยมีใครมาเลย มีแค่ผมคนเดียวใช่ไหมเนี่ย อืม ร้านนี้ก็มีประโยชน์นะเนี่ย เผื่อเวลาเราปล้นแล้วก็ออกเกมแล้วก็เข้าใหม่ นี่แหละ ความเหลี่ยมของ Jailbreak นะครับ แหมออกแล้วเข้าใหม่ นี่คือสเต็ปของมือโปรนะครับ อ่าฮะ เอาแค่อาหารพอนะครับ ปล้นอาหารไม่ใช่อะไรกลัวอาหารหมด อืม <coughs> ไอ เอ็น มันต้องระวังอ่ะ เพราะว่าอาจจะมีตำรวจมาอยู่ตรงนั้นก็ได้ เราจะต้องสอดแนมดีๆ เราจะตัดย่อนะครับ ใช่ เพลงนี้ต้องมาผม ตึม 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 ดึม ตึม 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 เออวันนี้เลย เพลงนี้ต้องมาเลย ต้องย่องย่อง จะได้ไม่มีใครเห็นนะครับผม นี่ไม่เห็นชื่อด้วย โอเค ไม่มีใครนะ จะรีบไป Black Market นะครับ Black Market แล้วก็ ไอ เอ็น เอ็น แล้วก็จัดการตำรวจสักคนหนึ่ง โอ้แบบนี้วิ่งดีกว่า เชือกเกาะไม่ค่อยมี เสื้อเกราะนี่มันยิ่งไม่มีอยู่ครับผม เม็ดเดียวอาจจะไปคุยกับรากมะม่วงก็ได้นะครับ ไปแล้ว เม็ดเดียวอาจไม่รอดนะครับ sniper ฟังกระบอก หมุน Barrett นี่ เม็ดเดียวนี่ร่วงนะครับหมายถึงผมนี่ร่วงนะครับ โอเค ต้องอ้อมนะครับ ต้องอ้อม นี่ ไปแบบตรงๆไปแบบตรงๆไม่ได้ครับผม ไปตรงๆไม่ได้ ต้องอ้อม อือฮึ อืม โอเค ถ้าไอแผนที่ด้านบน อ่า ขวาบนมันจะเออๆหน่อยนะครับ อืม แล้วมันก็ขยับนู่นขยับนี่ มันจะไม่ค่อยเสถียรนะผม แนะนำให้ดูแบบนี้ดีกว่าจะดีกว่า อือฮึ ไปที่ตลาดมืดใช่ไหม Black Market เอ๊ะ เสียดายผมไม่มีทรายอ่ะ ทรายต้องเอามาจากเรือนจำ โอ้ นี่ไง มันจะมีอีกที่หนึ่ง เอ๊ะ จะว่าไปผมจะทำยังไงอ่ะ ทรายก็ไม่ได้เอามาด้วย ใช่อ่ะ ทรายผมก็ไม่ได้เอามา มีแต่สคริปต์อ่ะ เสียดาย ต้องย่องดีๆแล้วแหละ หรือว่าทำนี้ก็ได้ ทำตะกะเกมซะเลย ไม่รู้จะทำไปทำไม เออ มันต้องแบบนี้ โอ้โห ผมนี่ genius เหลือเกินนะครับ โอ้โห เพิ่งรู้นะเนี่ย ผมนี่ก็ genius อะ โอ้โห genius มากเลยอะ แหม ยังเหลี่ยมอะ โอ้โห เฮ้ย ต้องค่อยๆย่องนะครับ อาจจะเจอคุณตำรวจก็ได้ สวัสดี นุ๊ก โอเคครับ สวัสดีครับพ่อค้า อ้าว สวัสดี ว่าไงเหรอ เออ ผมขอแลก แลกของได้ไหมครับ เออ ได้ครับ ได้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  แล้วแต่เลยนะ โอ้ มีของได้ดีๆทั้งนั้นเลย เก็บทอง กับ กับมรกต อุ้ย กดผิด อ๋อ มรกตพอ แค่นี้แหละครับ บอส เอาเนี่ยครับผม พ่อค้า เออ ขอให้โชคดี โอ้ย เกือบไปแล้ว โอ้ย ไม่ ผม ไอ้ไม่ใช่หรอก ผมระแวงเสียงปืนมาก ไม่รู้เสียงปืนมาจากไหน เสียงปืนนี่อยู่ทุกที่เลย โอเค ไม่มี แปดพันหรอ อืม แปดพันนั้นหรือ อืม แปดพัน ถ้าขายสคริปต์มันน่าจะได้แบบประมาณสัก เอ่อ เอ่อ เท่าไหร่แล้ว จำไม่ได้ ลืมดูราคาของสคริปต์ ต่อไปก็ ไอ เอ็น แล้วก็ เอ่อ สังหารตำรวจสักคนหนึ่ง นี่แหละจะเป็นช่วงที่เป็นความเป็นความตายมาก <laughs> เป็นช่วงที่ระแวงมาก จะต้องคอยแอบอยู่เสมอ ค่อยๆย่องนะครับ อืม แหม เมื่อ เมื่อ วิธีเมื่อกี้ผมคิดได้ไงก็ไม่รู้นะครับ นั่นไง คุณตำรวจ อะไรอ่ะ ทำหน้าเศร้าด้วย ไม่นะ ผมจะอยู่อยู่เฉยๆนะครับ คุณตำรวจแบบนี้ผมไม่เอาหรอก กลัวโดนจับ อือฮึ อุ๊ย เก็บซ่อนผีไว้ก่อนเดี๋ยวมีคนเห็น เฮ้ย กระชับ กระชับ ออกหรือยัง หืม อืม น่าจะเป็นอา อาจเป็นใครก็ได้ เฮ้ย ไม่ใช่พาผมแตกนะ อึบอึบต้องไปให้ได้ ต้องให้สุดขอบฟ้าจะไม่มองลงมา อะไรก็ช่างนะครับ ไม่มองหรอก อึบย่อแป๊บ อืม โอเค นี้ก็ยังไม่เข้าแบบตรงๆนะครับ โอ้ย รอสักที อ้า กว่าจะได้เข้ามาได้นะครับ คือตอนนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจนะครับ ไม่ค่อยมั่นใจอ่ะ กลัวจะมีคุณตำรวจ โยนระเบิดก็ได้ ใครจะไปรู้ ไม่มั่นใจ แต่หลบไว้ที่ห้องน้ำดีกว่า ดีที่สุด ในที่สุดก็รอด รอดจนได้ ปึ๊บ ผมก็แทบไม่กล้าซื้อของเลย ปึ๊บ อืม โอเค จ้องแป๊บ <coughs> มีของอะไรไหมเนี่ย ไม่มี เฮ้ย ขอซื้อหน่อยนะครับ อ่า จัดไปเลย ปึ๊บ โอเค ขอกอดเหล็กก่อน วันนี้ยังไม่โลภ โอเค ใส่เซ็ตเหล็ก โอเค ใส่กอดเหล็กไปก่อน ไว้ใจไม่ค่อยได้ ต่อไปครับผม ซื้อแกดดิ้งนะฮะ เป็นของแรง ระเบิดที่ติดมาสักสองลูกก็ได้นะ ระเบิดที่ติดมาสองลูกดีกว่า โอเค เอาพอ พอเท่านี้ไปก่อน ไม่ใช่อะไร เดี๋ยว เดี๋ยวจะไม่มีอาหารกิน <coughs> โอเคครับผม เตรียมนะครับ โอเค ยาสปีด เลือด โอเค น่าจะเนื้อไก่ที่ยังไม่ได้ซื้อครับ เนื้อไก่ เอ้ย ไม่ใช่เนื้อไก่ ขนมปัง โอเค โอ้ย โอเค แกตลิงผมพร้อม ของพร้อม ดูระเบิดพร้อมหรือยังอ่ะ ขอบคุณนะครับ อ๋อ ด้วยความยินดี ครับผม ต่อไปครับผม ภารกิจต่อไปคือ สังหารตำรวจสักหนึ่งนาย ภารกิจนี้เริ่มยากแล้ว อืม รู้สึกวังเวงจังเลย ไปก่อนแล้วไม่ไหว ปึ๊บ อืม โอเค ฉันซื้อของสำเร็จแล้ว ต่อไปก็จัดการตำรวจสักคนหนึ่ง ต้องใช้ความเหลี่ยมให้เป็นประโยชน์ โอ้ ใช้คำนี้แล้วผม ใช้ความเหลี่ยม ปึ๊บ ต่อไปก็จัดการตำรวจสักนายหนึ่ง ก็ไปที่ร้านนั้น เพื่อทำภารกิจสำเร็จนะครับ อืม ปึ๊บ เตรียมก่อน เดี๋ยวมีคุณตำรวจเข้ามา โอเค หาอาหารก่อน ไม่ใช่อะไรครับผม เดี๋ยวจะ เดี๋ยวอาหารจะหมดนะครับ ปึ๊บ อืม อ่ะ อุ้ย ติด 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 ถือรอเลย เห็นเมื่อไหร่จะยิงทันทีเลย ปึ๊บ เป้าหมายผมน่าจะไม่ใช่การปล้นธนาคารนะครับ อืม อยู่ไสนอ เอ๊ะ มันอยู่ไสนอ อืม ข้อยก็บ่ฮู้คือกัน <laughs> อ่า อืม ถือกระดิ่งรอเลย พร้อมมาก อืม โอเค รออยู่ตรงนี้แหละ มีตำรวจผ่านมาเมื่อไหร่ยิงเมื่อนั้นนะครับ เอ๊ะ เสียงปืนใกล้จัง ต้องกระชับพื้นที่หน่อยแล้ว บูดอกไม้สวยเหลือเกิน ดอกไม้สวยจัง โอเค ถือปืนรอนะครับ รอเลย ปึ๊บ อืม คนซุ่มยิงนะครับ อือฮึ เตรียมพร้อมไปเลย อืม
ระเบิดเวลา เริ่มต้นมาตั้งแต่น้องพบเขา เจ้าทาย
ตกใจหมดเลย เฮ้ย อะไรเนี่ย สวัสดีครับคุณตำรวจ สวัสดีครับ อ๋อ สวัสดี โอ้ ดีนะ ดีนะ ครับผม ก็ถามพ่อค้าดีกว่า พ่อค้าครับ เอาว่าไง คือตอนที่ผมอยู่ไอ้ลานน้ำพุนั่นนะผมโดนระเบิดอ่ะ ช่วยโทรหาบอสผมได้ไหมครับ เออ ได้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  อะไรแล้วคุณตำรวจ โอ้ยยิงนั่นแหละ นะครับ อะไร โอ้ยยิงทำไมเรา ผมทำอะไรผิดให้เนี่ย เออโอ้ยเจ็บ ไม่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 แม่ อ้าว ไม่มี โอเค ไม่มี อืม โดน โดนระเบิดแตก อืม ตุ๊ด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 ใครโทรมาเนี่ย ตุ๊ด อ้าว สวัสดีครับ อ้าว ว่าไงลูกน้อง เอาละครับบอส เออ ตอนเนี้ย นายยังอยู่ที่เรือนจำใช่ไหม ใช่ครับผม ผมโดนระเบิดอ่ะ อ๋อ งั้นไม่เป็นไรนะ งั้นภารกิจ ถือว่าส่วนนั้นน่ะ ถือว่าสำเร็จแล้ว เหลือแค่ภารกิจเดียว สังหารตำรวจสักหนึ่งนาย และกลับมาหาข้า ถือว่าภารกิจสำเร็จนะ ครับผม ขอบคุณครับ บอดี้ใจดีจังเลยครับผม ก็ยินดีแหละ อืม หยุด อ่า โอ้ รอบนี้บอสใจดีจังเลย โอ้ ก็ดีนะเนี่ย สวัสดีครับคุณตำรวจ
มันไส้มันไส้
มันไส้ อ้าว เฮ้ย นี่เนี่ย เปิดเมื่อไหร่ตีเมื่อนั้นครับ อุปกรณ์พร้อม <laughs> ใจพร้อมใจพร้อมเราทำได้ นี่แน่ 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 หมัดความเร็วแสง แหม หมัดความเร็วสูง ปรืด ปรืด อัปปรืด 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 ปรืด อัปปรืด อัปปรืด โอ้ย โดนต่อยกับ แหม วิ่งก่อนสิครับ ก่อนที่ตัวเองจะร่วง อาหารผมหายไปไหนเนาะ มูรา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 มาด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 ูดูดีดาดา ปิดโอ้โห เมื่อไรจะได้ออกจากที่นี้ หามหน่อยดิ เมื่อไรจะได้ออกแบตผมจะหมดแล้วเนี่ย ผมฆ่าใครด้วยสิจะได้ทำภารกิจสำเร็จ ถึงไม่ได้ยอมตายก็ช่างนะ มูดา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  นี่ผมเปิดโหมดแล้วของผมเนี่ย ใช่ต่อยอย่างเดียว จะมาจะมวยจะอะไรก็มาเหอะ จะมาจะมวยจะอะไรก็มาเหอะจะมาจะมวยอะไรฮะ มวยไทยนะเขาจักปะเขาจักบอรู้จักบอโอเคแบบอาชญากรเอง โอ้ยเลือดเหลือหนึ่งหน่วย ผมคิดว่าไม่รอดแน่ๆเลยเรา มีตังค์ตั้งสามสิบแปดกว่าบาทนู่น ใครจะไปไหวลูกเพ่ เว้ย อึ๊บอึ๊บต้องทำท่ามันงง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  อึ๊บอืม อึ๊บแล้วก็เอาอึ๊บอืม อืมเงินตั้งสามสิบแปดกว่าบาทนู่น หายไปแล้ว สามสิบแปดบาทผมหายไปแล้ว โอ้แบบนี้ผมยอมมอบตัวดีกว่า มาภารกิจถือว่าสำเร็จแล้ว ดีครับบอส เอาว่าไงผมต่อยตำรวจแตกแล้วครับ อ๋อถือว่าภารกิจของเจ้าสำเร็จแล้วนะถึงแม้ว่าจะกลับถึงแม้จะออกมาไม่สวยก็ตาม ครับผมผมครับ โอ้ย ยอมตายเลยดีกว่ามั้งเนี่ย โอ้ยอาหารไม่มีช่วยด้วย เออผมไม่มี เออแบบนี้ผมยอมยอมตัวดีกว่า คืออืม มอบตัวได้เลย โอ้ยผมยอมมอบผมมอบตัวเลย ยอมแพ้แล้ว อืม ไม่เอาคุณตำรวจเลย สวัสดีครับคุณตำรวจ โอ้ยผมวิ่งไม่ได้อะ จับผมได้เลยจับไปอืม โอ้ ตายอย่างอนาถเลย อืม เอาไงดีเนี่ย ซีซั่นสองมันจะมาไหมเนี่ย อืม ไปครับผมแหกคุกกัน ก่อนที่จะแหกคุกนี่ดูของกัน ว่ามีอะไรอะไรไหม ถ้าไม่มีจะได้รีบไปเลย ถ้ามีอาจจะต้องเก็บหน่อย <coughs> ไม่มีอะไร กล่องนี้ล่ะ ไม่มี กล่องนี้ก็ไม่มี กล่องนี้ก็ไม่มี ไม่มี ไม่มี โอเค ไม่มี โอเค ไปครับผมจะรีบๆแหกคุกทีเดียวเลย เออ ได้แหกคุกทีเดียว โอเค ไปแล้ว วิ อิสรภาพผม โอ้โห แต่แม้ผลงานมันจะออกมาไม่สวยนะครับ โอเค โอ้ ยังโหดเลย นึกว่า Mission Impossible นะครับ โอเค ขึ้นเลย ปึ๊บ โอเค สวัสดีครับ บอส ผมทำภารกิจสำเร็จแล้วครับ อ๋อ ดีมาก ถึงแม้จะจะออกมาไม่ค่อยสวยนะ แต่ว่าก็ถือว่าทำสำเร็จแล้วนะ ครับผม ขอบคุณครับบอส โดยความยินดี โอเคครับ อื้อหือ มันเป็นภารกิจที่ยากมากผม นึกว่า เอ่อ Mission Impossible นะครับ โอ้ ถ้าเกิดอยากให้มี Jailbreak ซีซั่นสองผม กดไลค์ สิบไลค์ผม หากครบผม หากครบถึง สิบไลค์ ผมจะกลับมาเล่นซีซั่นสองให้ดูเลยนะครับผม ก็คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับผม ถือว่าใช้เวลาการอัดคลิปนานมาก ไม่รู้กี่ชั่วโมงแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ากี่ทีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายสี่โมงครึ่งแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผม ให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไป สำหรับผมแล้ว ณัฐวุฒิเกมมิ่ง ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ <coughs> พูดจนแสบคอเลยเนี่ย